ผดนะคะ ทั้งผดใสผดหนองบริเวณหน้าผากกดก็ไม่ออกลูบแล้วก็สักๆพวกนี้เนี่ยไม่ใช่สิวแท้ๆนะคะ แต่เขาคือสิวเทียมค่ะ หรือที่เราเรียกว่า acne aestivalis สาเหตุนะคะเกิดจากการที่เราโดนแดดความร้อนความชื้น และมลพิษทั้งฝุ่นทั้ง PM 2.5 ทำให้สภาพแวดล้อมบนผิวของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นสิวเทียมขึ้นมาค่ะ สำหรับการรักษานะคะ อย่างแรกเลยต้องหลีกเลี่ยงมลพิษมลภาวะต่างๆ ฝุ่นความร้อน อันดับที่2นะคะ ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทกรดเพื่อใช้ในการรักษาผิวอันนี้ค่ะ กรดผลไม้ AHA BHA พวกนี้ห้ามใช้เด็ดขาด เพราะว่าจะทำให้ผิวยิ่งแย่ลง 3 จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ครีมกันแดดนะคะ อย่างน้อย SPF 50 PA 4 บวกค่ะ หาเป็นสูตรที่สามารถใช้กับคนที่เป็นผิวมันได้นะคะ 4 ควรทำความสะอาดผิวหน้าให้บ่อยขึ้นค่ะ การทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ย ถ้าใช้โฟมหรือครีมไม่ควรจะใช้เกินวันละ 2 ครั้งนะคะ และที่สำคัญคือใช้สูตรที่เบาอ่อนโยนและเหมาะกับผิวแพ้ง่าย sensitive skin ค่ะ ถ้าเกิดว่ารักษากับแพทย์ผิวหนังเนี่ยอาจจะได้รับยาละลายหัวสิวนะคะ หรือเป็นยาฆ่าเชื้อราไปเพิ่มค่ะ ไม่ควรจะซื้อยามาทาเองค่ะ เพราะว่าในบางท่านที่เขาไม่ทราบว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิวประเภทหนึ่งแต่ว่าเป็นสิวเทียมนะคะ เขาอาจจะให้ยาผิดประเภท โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะได้ยาที่เป็นสเตียรอยด์มานะคะ ซึ่งอาจจะทำให้อาการพวกนี้เนี่ยแย่ลงได้ค่ะ คลิปหมอนะคะยังไม่มีการแปะลิงก์ติดตะกร้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่ายังไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ แล้วก็ผิวแต่ละคนนะคะ ก็จะเหมาะกับสารประกอบในสกินแคร์แต่ละตัวไม่เหมือนกันทางที่ดีเนี่ยต้องลองเองนะคะ อย่าเชื่อลายแทงมากค่ะ เพราะผิวเราไม่เหมือนกันนะคะ